สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่กันใน Muck นะฮะ เกมฟรีของคุณแดนนี่นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วผมอยู่รอดมาได้แค่ สี่หรือ ห้า วันไม่แน่ใจ วันนี้กลับมาใหม่เล่นเป็นและ ก่อนอื่นผมเพิ่งเห็นมีอันนี้ ปิดไม่ต้องโชว์หญ้านะครับ ต้นหญ้า หายไหม เอาไม่หายนี่ คือต้นหญ้าเนี่ยมันบังมากเลยนะ ของที่ตกบนพื้น หรือว่าต้องเข้าไปในเกมก่อน อ่า นี่ไง ต้นหญ้าหายไปหมดแล้ว ทีนี้เราก็จะดูของได้ง่ายขึ้น แอปเปิลแอปเปิลเอ่ย เห็ดเอ่ย หาง่ายขึ้น มา โต๊ะมาก่อน อ่า ครับขวานอันนี้เท่าไหร่ สองร้อย วันนี้เราจะเปิดหีบให้เยอะที่สุดนะฮะ รีบฟาร์มเงินรีบเปิดหีบ คือเกมนี้ถ้าเกิด game over คือเริ่มใหม่เลยนะฮะ ไม่มี continue นอกจากว่าจะเล่นกับเพื่อน แอปเปิลเพียบเลย อันนี้คือบอสใช่ไหม น่าจะใช่ บอสตัวใหญ่ ค่อยสู้ เมื่อวานถึงว่าทำไมวิ่งไม่ไป ความหิวหมด stamina หายด้วย มายัง มาแล้ว มา เออ เออ ไปไหนล่ะ ไปไหน ไปไหน ขอเงินหน่อย thank you กระโดดเหรอ เรียบร้อย อีกไหม มาเร็ว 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 หิวหิวหิว กินก่อน หิวง่ายเหลือเกิน เพิ่ม เอช พี นะครับ ความจุ เอช พี เปิดให้หมด อย่ารอช้า อันนี้คืออะไรละ รีเลือดเอง อันนี้เท่าไหร่ แปดสิบ ไม่พอ โอเค ที่ทำอาหารอันนี้ ได้แล้ว มา ปิ้งย่าง โอเค เรียบร้อย มานี่ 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 ขอขาวัวหน่อย กลางคืนเดี๋ยวหิวเร็ว หมาป่า หมาป่า มาจากไหน โอ้โห โอ้ย ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ อืม อืม เรียบร้อย โอ้ ตัวอะไร โอ้โห โกเลมเหรอ โอ้โห จะสู้ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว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  pickaxe ได้ไหมเอ้ย pickaxe โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ damage อย่างแรง โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอ้โห เออ เออ ทำไมมันสู้ยากงี้เนี่ยโกเลม ตรงนี้ก็มี สามตัว เหมือน pickaxe มันจะตีแรงกว่าไหม เฮ้ย จริงด้วย pickaxe ตีแรงกว่าเยอะเลย อ๋อ headshot ต้องเล็งที่หัว โอเคมาแล้ว นี่นี่นี่อืม โอ้โห damage เยอะกว่าเยอะเลยฮะ เออ อืม อืม อืมนี่อะไร Hunger Drain Slower โอเค หิวช้าลงดีมาก เพิ่ม เอช พี ความจุ อ่า เกราะ โอเคครับ ดีเลย ฟาร์มเงินตรงนี้ ฟาร์มเงินเรื่อยๆ ไม่ต้องรอกลางคืนไหนอะไม่เห็น drop เลย รองเท้าวิ่งเร็วขึ้น โอเค เริ่มมืดอีกแล้วฮะ วันที่วันที่สอง มาเตรียมตัว เดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราเริ่มฟาร์มแร่อื่นบ้างนะฮะ ต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ว มายังมาแล้ว เออ โอเค อืม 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 what โอ้เดี๋ยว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  โอ้โห ไม่ได้อยากเจอเลยเดี๋ยวก่อนมาทำไมอะ ซอมบี้ก็เพียบโกเลมก็เพียบ อืม อืม อืมตีได้อยู่ตีได้อยู่โอเคโอเค เออฮะ เออฮะ ดีที่เตรียมอาหารไว้เยอะ ไปแล้วตัวหนึ่งเออ อืม อืม อะไรพวกนี้อะไร อะไรเนี่ยเออโอ้ยรอดมาได้ <laughs> ดีที่อาหารเยอะ โอเค มีเงินเท่าไหร่มีเงินร้อยห้าสิบ ก็ไม่เยอะนะโกเลมให้น้อยมาก นึกว่าจะให้เยอะกว่านี้ เปิดอันนี้ได้อันหนึ่ง กบ อ๋อกระโดดบวกหนึ่งเออเมื่อกี้มันกระโดดไม่ขึ้นเลยอ่ะเป็นเพราะ stamina หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะหาหยิบสมบัติแถวๆนี้ yummy nut ถั่ว อันนี้รีเลือด แร่เหล็กเหล็กอันนี้ อ่าโอเค Orange Juice Attack Speed มาแล้วมาแล้ว อืม โอ้ย อืม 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 มาดิมาดิ มาสิโอเค กินก่อน เออโอ้ สามวัน รอบนี้ไปได้สวย มีเท่าไหร่ มีอยู่ร้อยสิบ มานี่กล่องหนึ่งสีฟ้า เฮ้ยอะไรรูปดาบ damage heal เราโอ้โอเค อันนี้ knock back enemy ตีแล้วศัตรูถอยหลังฮะ โอเคได้แล้ว iron bar นะฮะ อ่าแร่เหล็กเราหมดแล้ว iron bar ทำอะไรได้ ครับอะไรได้อีก อ๋อทั่งมา อ๋อตีเหรียญได้ด้วยเหรอ เหรียญทองตีได้ด้วย หนึ่ง gold bar ต้องใช้ก็นี่ไงมีโกแล้วอ๋อต้องแร่หลอมแร่ก่อน มาแล้ว แล้วก็ตีเป็นเหรียญ นี่ โอ้ยสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าเหรียญ What ได้อย่างเยอะอะ สีฟ้า อ่าเป็นเกือกม้า เพิ่มอัตราการโจมตีแบบ critical นะฮะ เพิ่ม strength อันนี้มี เป็นหีบทองคำอยู่สองร้อยโอเคเดี๋ยวฟาร์มใหม่ โอ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาเลย มาสิ อืม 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 critical ไป critical ไป โอ golem มา golem มาอีกแล้ว ตีได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ easy golem easy golem อีกทีหนึ่ง อ่ะฮะ มีอีกไหม golem ตัวเล็กมา เออ drop กระดูกด้วย ไว้ทำอะไรได้กระดูก ต้องอย่าลืมเรื่องอาหารนะฮะ อันนี้เรา craft ได้แล้วใช่ไหม pickaxe ทองก็ได้เหรอ โกบาห้า เดี๋ยวนะ โอเค เปลือกไม้ มาเลย pickaxe ทองคำเอ้ยขวานทองคำก่อน รองเท้า กล่องใหญ่ค่อยว่า กล่องเล็กๆไปก่อน เพิ่ม stamina อันนี้ to the moon กระโดดใช่ไหม มา อืม อืม damage น้อยลงแต่ตีเร็วขึ้น golem มา pickaxe ดีกว่า golem อืม อืม pickaxe ดีกว่าเยอะ อืม มาอีก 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 อันนี้ของฟรี โอเค เพิ่ม strength เปิดไป เพิ่ม เอช พี กระโดดบวกหนึ่ง บ้านเราอยู่ไหนละ บ้านอยู่ไหนละ เฮ้ย อันนี้มีอะไรก็ไม่รู้ ขนมปัง ไว้ทำอะไรอ่ะ บ้านเก่าหาย <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไร ตรงนี้มีโกเลมสู้โกเลมก่อน ฟาร์มเงิน เออ เดี๋ยวก่อน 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 ไว้ตัวนี้เก่ง โอ้โห อืม อืม โอ้โหนิดเดียว เฮ้ยเกือบ ทำไมตัวนี้มันเก่งเนี่ยอย่าให้หันมาอย่าให้หันมาเรียบร้อย เออ เหรียญนะ ไม่ drop เหรียญเหรอ เอช พี ขออาหารหน่อย อันนี้ขาดวุฒ โอ้ยโอ้โอ้ตกใจ <laughs> จะ มาพังอะไรตรงนี้เออ ของก็เพิ่งสร้าง เออ เออ โอ้โห สะดุ้งเลยอืม อืม อะไรอีกหมาป่า มา กินแป๊บหนึ่งกินแป๊บหนึ่ง เอาฮะ กี่ตัวเนี่ย อันนี้ก็ตียังเลยเออ อืม โกเลมเหรอโกเลมอีก